ตัวนี้รุนแรงครับ
เอาละ ลองอีกแล้ว มาดิ
เป็น CVT คือกันครับ มีสองคันที่เฮ็ด CVT ไอ้ตัวนี้ก็จะออกแบบแบบว่าสามารถใส่ถังน้ำมันเทิงๆ ได้ครับ หม่องนี้ นี่ครับ เปิดก็คือเติมน้ำมันได้ เติมน้ำมันหม่องนี้ก็ได้ แล้วก็มีตาแมวเบิ่งนะครับ ออกแบบให้มันเท่ๆ เพราะว่าสโลแกนผมนี่ให้มีคันเดียวในโลก แต่ตอนนี้ผมใส่ถังล่าง คันอยากใส่ถังบนผมก็ต่อก๊อกไว้ถ่าแล้วก็เอาถังนี้ออก หรือว่าต่อจากนี่นะครับ มีวาล์วมีหยังให้ก็ต่อเข้าคาร์บูเรเตอร์ได้เลย ตัวนี้รุนแรงครับ ผมใส่ท่อสูตรของมอไซค์ เสียงสิรุนแรงอยู่ เสียงรุนแรงครับ
เสียงตำหัวใจตึกๆ เลย
ครับ ตัวนี้ 32,000 ครับตัวนี้